ลองดูแสงได้ไหม แค่6เท่านั้นนะจ๊ะด้านนู้นไม่เข้ามามีทีมงานไปกันฝั่งซ้ายไปด้วยฝากทีมงานกันฝั่งซ้ายให้ด้วยนะจ๊ะโอเค เราลงเวทีเดี๋ยวจะได้ถ่ายเลยโอเค
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครั้งละ6ท่านเท่านั้นค่ะ
ยื่นกล้องให้กับแฟนคลับกับผู้จัดการด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะ หน้า3ซ้าย3ขวา3นะครับ ยังไม่มอบพวงมาลัยใดๆทั้งสิ้นของยังไม่มอบถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ ถ่ายรูปอย่างเดียวเท่านั้น
เพื่อความรวดเร็วนะคะครั้งละ6ท่านเท่านั้นนะคะด้านหลังอย่าดันมานะ
รอนะครับโอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยรับกล้องแล้วออกได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับออกซ้ายมือเลยนะฮะโอเคออกซ้ายมือเลยจ้า
สำหรับท่านไหนที่ได้ถ่ายรูปแล้วนะคะเรียนเชิญด้านซ้ายมือเลย
ออกซ้ายมือได้เลยครับ ออกซ้ายมือจะออกซ้ายมือตอนนี้จะ10 นาทีแล้วนะยังไม่เสร็จ3ปุ๊บเลย เดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองสักครู่ท่านประธานขอท่านรองประธานสักครู่นะครับ เรียนเชิญนะครับท่านรองเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานท่านพานิชนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
กล้องไหนครับกล้องได้เลยครับโอเค โอเค mini heart หน่อยจ้า mini heart อีกรูปหนึ่งเลยอ่ะโอเค โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่านประธานด้วยนะครับ รอบต่อไป6นะครับเข้าขวาออกซ้าย ส่งกล้องด้านหน้าเลยนะครับจำหน้าด้วยนะอย่ามัวแต่มองหน้าน้องเพลินนะนะแม่จ๋ามองด้วยว่าเราส่งกล้องให้ใครรับกล้องกลับด้วยพร้อม1 2 3ออกเลยจ้าเรียบร้อย เรียบร้อยครับรับกล้องไปได้เลย
6ท่านนะคะครั้งละ6ท่านเท่านั้นนะ
เรียบร้อยนะครับ ไปได้เลยครับรอบนี้
ท่านไหนได้ถ่ายแล้วนะคะเรียนเชิญทางด้านซ้ายของเวทีค่ะเพื่อความรวดเร็ว
มองกล้องได้เลยนะครับมาแล้วมองกล้องนะฮะผ่านไป7 นาทีแล้วเหลือ23 นาทีนะจ๊ะ1 2 3ทุกกล้องถ่ายเรียบร้อยขอบคุณมากครับ รับกล้องกลับเลยจ้า ออกทางซ้ายเลยจ้า ขอบคุณจ้า
ของท่านถัดไปค่ะ
บางครั้งอาจจะมีความดุบ้างนะจ๊ะแม่จ๋าหนูขอโทษด้วย เพื่อความรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายไม่ครบนะ โอเค รอตรงนี้ก่อนมองกล้องเลยนะครับอย่าลืมมองกล้องด้วยแม่ฝั่งซ้ายสุดมองกล้องด้วย
แฟนคลับหนาแน่นมากเลยวันนี้
เนอะ โอเค6ท่านต่อไปนะครับ6ท่านต่อไป ระวังกระเป๋าด้วยนะครับดูกระเป๋าด้วยนะ ใครลืมโทรศัพท์จ้าขายแล้วนะใครลืมโอเคโอเคจ้า <laughs> โอเค เรียบร้อย เปิดกล้องไว้เลยครับกล้องมือถือคนที่จะถึงนะ6คนนี้เปิดกล้องไว้เลย เปิดกล้องไว้เรียบร้อย มองกล้องตัวเล็กมองกล้อง1 2 3เย้โอเค ออกซ้ายได้เลยครับเปิดกล้องไว้เลย6คนต่อไปเปิดกล้องไว้เลย
หลบหน่อยนะคะแฟนคลับหนาแน่นจริงๆ
เปิดกล้องจ้ะแม่เปิดกล้องจ้า ยื่นกล้องเลยนะครับ โอเคโอเค1 2 3ผ่านไปแล้ว10นาทีนะครับเหลืออีก20นาทีน่าจะไม่ครบนะครับตอนนี้เพราะว่ากรุ๊ปแรกใช้เวลาไป10นาทีแล้วนะ 6:40 แล้วนะครับน้องมีเวลาแค่1 ทุ่มเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตด้วยนะจ๊ะเปิดกล้องเลยครับชุดต่อไป6ท่านจ้า
เพื่อความรวดเร็วนะคะใช้เวลากันให้คุ้มนั่นเอง ได้ถ่ายแล้วเรียนเชิญด้านซ้ายของเวทีค่ะ
ท่านที่กำลังรออยู่เปิดกล้องอันนี้ไม่มีใครถือให้อันนี้ไม่มีคนถ่ายให้มีใครว่างไหมครับโอเค อีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกลุ่มนี้แป๊บนึงมองกล้องครับ โอเค6คนนะครับ6คนต่อไป ยื่นกล้องให้เลยยื่นกล้องให้แฟนคลับกับพี่ๆที่ดูแลน้องด้านหน้าได้เลย ด้านนู้นได้เลยครับด้านนู้นคุณแม่ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นโอเค มองกล้องได้เลยครับ1 2 3เรียบร้อย
ท่านที่กำลังต่อแถวเปิดกล้องรอไว้เลยเพื่อความรวดเร็วนะคะน้องมีเวลาอีกแค่ 20 นาทีเท่านั้นค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งรอได้เลยนะครับถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนั่งรอเลยเพราะว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวน้องขึ้นเวทีร้องเพลงให้ฟังเลยนะจ๊ะแม่จ๋า
พี่โรจะถ่ายกับน้องด้วยไหมคะ
<laughs> ไม่เป็นไรให้แฟนคลับก่อนนะครับแฟนคลับรอนาน เดี๋ยวเราได้ถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีอยู่แล้วโอเค
เพื่อความรวดเร็วท่านที่กำลังต่อแถวเปิดกล้องรอไว้เลยนะคะ
แม่มาแม่ส่งกล้องเลยจ้ะแม่มา เนี่ย พอปิดพอดี มองกล้องด้วยมองกล้อง
ด้านหลังไม่ดันมาด้านหน้านะเรายังมีเวลาอยู่นะคะ
ซ้าย3ขวา3นะครับบอกตรงๆตอนนี้อยู่ข้างล่างไม่ได้โดนเบียดมา เบียดตัวเล็กมากนะ
ท่านที่กำลังต่อแถวอยู่นะคะเปิดกล้องรอไว้เลยเพื่อความรวดเร็วค่ะ
เหลืออีก19นาทีนะครับ19นาทีนะจ๊ะ
แฟนคลับมหาชนมากๆเลยนะคะ
เราจะไม่ถ่ายรูปคู่นะครับเราจะถ่ายภาพกลุ่มเท่านั้นนะจ๊ะฝากด้วยนะครับซ้าย3ขวา3นะครับเพื่อความรวดเร็วฉะนั้นยิ่งนานเท่าไหร่เวลาร้องเพลงก็ถูกลดน้อยไปอีกนะจ๊ะแม่
ยังเหลือเวลาอีกประมาณ18นาทีค่ะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆจ้าเปิดกล้องรอเลยนะครับเปิดกล้องรอเลยนะครับยื่นให้กับผู้ดูแลน้องกับทีมงานได้เลยนะครับแล้วก็แฟนคลับด้านหน้านะครับ
ยังมีเวลา
เหลืออีก15นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ15นาทีจ้า เข้ามาชิดๆกันหน่อยนะจ๊ะคุณแม่โอเค
ท่านไหนถ่ายรูปแล้วเรียนเชิญด้านซ้ายมือของเวทีค่ะเพื่ออีก6ท่านนะคะได้ถ่ายรูป
ซ้าย3ขวา3นะครับซ้าย3ขวา3นะจ๊ะคุณแม่
จะมีเวลาให้พิธีกรบ้างไหมเนาะ ค่ะก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งของน้องไรอันเหมือนกันนะคะ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราได้ถ่ายเซลฟี่ลงจากด้านล่างเวทีกันอยู่แล้วโอเค ได้อีกคนนึงได้อีกคนนึงไหมโอเคตรงกลางเลยตรงกลางเลยแม่ไปตรงกลางแม่ตรงกลางจ้าตรงกลางโอเค ยิ่งกว่าเชียร์พายเรือ ผมขอให้คุณยายคนหนึ่งได้ไหมพี่จ๋าขอให้คุณยายคนหนึ่งได้ไหมคุณยายมาตรงนี้คุณยาย
เพราะว่าแกมารอตั้งแต่เช้านะคะ
เดี๋ยวลงไปจูงคุณยายรอผมมาคุณยายมานี่คุณยายคุณยายรอคุณยายรอรอบหน้าคุณยายรอ กล้องมีกล้องไหมไม่มีอยากถ่ายรูปเหรอไม่มีเอาแต่ดาวขยะถ่ายด้วยเอาเหรอเอากล้องลูกสาวยายอยู่ไหนลูกสาวยายโทรศัพท์มาหน่อย มาอีก3คนนะฮะ3คนอีก
เดี๋ยวเราขออนุญาตให้คุณยายท่านนี้ก่อนนะคะเพราะว่าท่านมารอตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วนะคะก็ผ่านไป 12 ชั่วโมงแล้วนั่นเองค่ะ
รอบนี้คุณยายมาเลยครับคุณยายมาแต่เช้ามากเลยนะลูกคุณยายมาตั้งแต่8-9 โมงอันนี้กล้องคุณยายนะกล้องคุณยาย โอเค ยายยืนฝั่งนู้นอีก2 คนครับ รอแป๊บนึงลูก อันนี้คุณยายมาตั้งแต่8 โมง 9 โมงถ้าจำไม่ผิดนะครับเห็นคุณยายแต่เช้าเลยนะ โอเค6 ท่านต่อไปนะครับ10 นาทีสุดท้ายนะจ๊ะ10 นาทีสุดท้าย ไม่มีใครถ่ายแล้วใช่ไหมครับตัดจบแค่นี้เนาะเอามีอยู่เนาะยูมีเนาะ โอเค
มินิคอนเสิร์ตจากไรอัลกาดบัณฑิตแชมป์200 สมัยจากรายการไมค์หมดหนี้นะคะก็จะเริ่มตอน 19 นาฬิกานั่นเองค่ะ
ครับ
เรา6ท่านสุดท้ายแล้วนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะอีก6ท่าน ท่านไหนได้ถ่าย